รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานและความเชื่อนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี คือภาพของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ดูอ้วนท้วมสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้มใจดี ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงพระสังกัจจายน์ แต่ว่าภาพจำที่เรามีเกี่ยวกับท่าน ว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันคือเรื่องราวทั้งหมดของท่านจริง ๆ หรือเปล่าครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองสำรวจกันดู ทั้งที่มาทางประวัติศาสตร์ และก็ความหมายที่แท้จริง ที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพที่เราคุ้นตากัน งั้น เรามาเริ่มตรงนี้เลยไหมครับ เรื่องภาพจำที่แบบแพร่หลายมากๆ คือ พระอ้วนๆยิ้มๆท้องพรุยๆเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเรื่องความร่ำรวย ความสมบูรณ์ อะไรแบบนี้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ อันนั้นคือภาพที่คนทั่วไปรู้จักกันดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ย ตัวตนของท่านจริงๆ ก็คือ พระมหากัจจายนะ หรือมหากัจจายานะอะค่ะ ท่านเป็นพระอรหันต์องค์สำคัญเลยนะ ในสมัยพุทธกาล ซึ่งจริงๆ ก็ต่างจากภาพเทพเจ้าให้โชคให้ลาภที่เราเห็นกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ แล้วจุดเด่นจริง ๆ ของพระมหากัจจายนะเนี่ยไม่ใช่รูปร่างภายนอกเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องของปัญญาความเฉลียวฉลาด ขนาดพระพุทธเจ้าเองยังทรงยกย่องเลยค่ะ ว่าท่านเนี่ยเป็นเลิศมากๆ ในการอธิบายธรรมะที่มันแบบลึกซึ้งซับซ้อน ให้คนธรรมดาเข้าใจได้ง่าย ๆ นะคะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ คือท่านเป็นเลิศด้านปัญญา แต่ภาพจำกลับกลายเป็นเรื่องรูปร่างไปซะงั้น แล้วไอ้รูปร่างที่ว่าอ้วนทุมท้วมเนี่ย มันมีที่มาอย่างไงครับทำไมพระอรหันต์ผู้ทรงปัญญาถึงกลายมาเป็นภาพนี้ได้
อันนี้ก็มีเรื่องเล่าสืบๆกันมานะคะ คือเดิมทีเนี่ยว่ากันว่าพระมหากัจจายนะ ท่านมีรูปร่างหน้าตางดงามมาก งดงามขนาดที่ว่าบางคนบอกว่าคล้ายกับพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว
อ๋อแล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วความงามเนี่ยแหละค่ะ ที่มันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่าย แบบว่าอาจจะไปยึดติดในรูปลักษณ์หรือบูชาผิดที่ผิดทางไป แทนที่จะสนใจในหลักธรรมคำสอน
ครับครับเข้าใจได้
ท่านก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อป้องกันปัญหาความสับสนพวกนี้ ท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองไปเลย ให้ดูอ้วนท้วมขึ้น ผิวพรรณก็อาจจะไม่ได้ผ่องใสเหมือนเดิม เพื่อให้คนเลิกสนใจรูปลักษณ์ภายนอกอะค่ะ
อ๋อ
ถือเป็นการสละความงามทางโลกเพื่อรักษาแก่นแท้ของธรรมะเอาไว้
เป็นเรื่องที่สะท้อนความไม่ยึดติดจริง ๆ นะครับ คือถึงขนาดยอมเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองเลย และจากจุดนั้นนะครับ จากพระอรหันต์ผู้เสียสละรูปลักษณ์เพื่อธรรมะเนี่ย ท่านกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ได้ยังไงครับ ดูมันเปลี่ยนไปคนละทางเลย
การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลจากการเดินทางของพระพุทธศาสนาค่ะ พอศาสนาพุทธเผยแผ่ไปยังดินแดนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน ญี่ปุ่นแล้วก็ไทยเรานี่แหละ มันก็เกิดการผสมผสานเข้ากับความเชื่อตั้งเดิมของท้องถิ่นนั้นๆ
อ๋อ ครับ
ความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งความสุข ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนั้นนะคะ พอมาเจอกับภาพลักษณ์ของพระมหากัจจายนะที่ดูอิ่มเอิบ สมบูรณ์ มันก็เลยค่อยๆถูกผสานรวมกันแล้วก็ตีความกันไปในบริบทใหม่
ตีความใหม่
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการให้พร ให้โชคลาภความร่ำรวย ความสุข แล้วก็เกิดเป็นความเชื่อทำนองว่าแบบยิ่งอ้วนยิ่งนำโชค หรือว่าท้องใหญ่ๆป่องๆ คือเหมือนมีถุงทรัพย์ เก็บความมั่งคั่งอะไรประมาณนั้นไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าภาพปัจจุบันนี้คือผลพวงของการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ค่อยๆเกิดขึ้นมาทีหลัง แล้วในบ้านเราล่ะครับ ในสังคมไทย ตอนนี้เราเห็นการบูชาท่านในลักษณะไหนบ้างครับ ที่มันสะท้อนความเชื่อเรื่องโชคลาภเนี่ย
ในไทยปัจจุบันนี้ชัดเจนเลยค่ะ การบูชาพระสังกัจจายน์ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่การขอพรด้านความสุขสมบูรณ์โดยตรงเลย เช่น ขอเรื่องโชคลาภ การเงิน การค้าขาย ขอให้กิจการรุ่งเรือง บางทีก็มีเรื่องขอลูก หรือขอให้คลอดง่ายปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ
เราก็เลยจะเห็นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ที่มีรูปปั้นท่านตั้งอยู่ตามร้านค้าหรือตามบ้าน หรือบางทีก็บูชาร่วมกับวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่เชื่อว่าช่วยเสริมเรื่องเงินทองความร่ำรวยนะคะ
พอได้ฟังข้อมูลแบบเจาะลึกอย่างนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ว่าเรื่องราวของพระสังกัจจายน์จริง ๆ เนี่ย มันมีความซับซ้อนมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่ภาพ พระอ้วนใจดีนำโชค ที่เราคุ้นๆกันเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญจริง ๆ ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าเบื้องหลังรูปลักษณ์ภายนอกที่เราเห็นกันเนี่ย ท่านคือพระมหาเถระผู้มีปัญญาเป็นเลิศนะคะ เป็นปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ยอมสละ แม้กระทั่งรูปลักษณ์ตัวเองเพื่อรักษาธรรมะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วท่านเป็นสัญลักษณ์ของเมตตา ปัญญา แล้วก็ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากความเข้าใจในสัจธรรม มากกว่าแค่เรื่องโชคลาภเงินทองภายนอกนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราก็ได้ตามรอยเรื่องราวของพระสังกัจจายน์กันนะครับ ตั้งแต่การเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงปัญญาในสมัยพุทธกาลจนมาถึงการกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ถูกตีความไปหลากหลายมากๆ ในยุคปัจจุบัน
ซึ่งเรื่องราวของท่านนี่ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มันสะท้อนให้เราเห็นว่า สัญลักษณ์หรือความเชื่อต่างๆ เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถูกตีความใหม่ได้เสมอ ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็บริบทของสังคมและวัฒนธรรมที่มันเข้าไปอยู่ด้วยค่ะ
จริงด้วยครับ เป็นข้อคิดที่ทำให้เราอยากลองมองสิ่งต่างๆ รอบๆ ตัวในมุมใหม่ ๆ เลย บางทีสิ่งที่เราคุ้นเคยหรือเชื่อต่อๆกันมาเนี่ย อาจจะมีเรื่องราวเบื้องหลังที่แตกต่างหรือน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ลองตั้งคำถามกับความเชื่อรอบๆ ตัวเราดูบ้าง ก็อาจจะสนุกดีนะครับ สำหรับวันนี้รายการตำนานและความเชื่อก็หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ